นิทานเรื่องมดกับตั๊กแตน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในช่วงฤดูร้อนอันแสนอบอุ่นมีมดตัวหนึ่งขยันทำงานอยู่ทุกวันมันเก็บเมล็ดพืช และอาหารต่างๆไว้ในรังของมัน เพื่อเตรียมสำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงมดทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพราะมันรู้ดีว่า ถ้าไม่เตรียมอาหารให้เพียงพอมันจะอดตายในฤดูหนาวที่ยาวนาน ใกล้ๆกันนั้นมีตั๊กแตนที่ไม่คิดจะทำงานเลยตั๊กแตนกระโดดไปมาเล่นดนตรี และร้องเพลงอย่างสนุกสนานมันเห็นมดขยันทำงานจึงพูดเยาะเย้ยว่ามดเจ้าขยันเกินไปแล้ว มาทำไมให้เหนื่อยละฤดูร้อนสวยงามแบบนี้เราควรสนุกสนานกันสิมาฟังข้าเล่นดนตรีดีกว่า มดไม่สนใจคำพูดของตั๊กแตนมันตอบว่าข้าต้องทำงานเก็บอาหารในช่วงฤดูร้อน เพราะเมื่อฤดูหนาวมาถึงข้าจะไม่มีโอกาสหาอาหารได้อีก แต่ตั๊กแตนกลับหัวเราะและพูดว่าเจ้ากังวลมากเกินไปข้าจะสนุกกับชีวิตตอนนี้ ไม่ต้องคิดถึงพรุ่งนี้หรอก มดส่ายหัว และกลับไปทำงานต่อขณะที่ตั๊กแตนยังคงเล่นสนุกไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจอะไร ไม่นานนักฤดูหนาวก็มาถึงหิมะตกหนัก และอากาศหนาวเย็นจนไม่มีใครออกไปหาอาหารได้มดที่เตรียมอาหารไว้แล้ว สามารถนั่งกินอาหารในรังของมันอย่างอบอุ่น และปลอดภัยขณะที่ตั๊กแตน ซึ่งไม่เคยเตรียมตัวเลยต้องเดินไปตามถนนที่หนาวเย็น และไร้อาหารมันหิว และหนาวจนแทบจะทนไม่ไหว วันหนึ่งตั๊กแตนไปถึงหน้ารังของมดมันเคาะประตู และพูดด้วยเสียงอ่อนแรงว่ามดเพื่อนรักช่วยแบ่งอาหารให้ข้าหน่อยได้ไหม ข้าหิวและหนาวเหลือเกินข้าไม่มีอะไรจะกินเลย มดมองตั๊กแตนด้วยความสงสารแต่มันตอบว่าตอนที่ข้าบอกเจ้าให้เตรียมอาหาร เจ้ากลับหัวเราะและเล่นสนุกตอนนี้เจ้าก็ต้องรับผลจากการที่ไม่ยอมทำงานข้าขอโทษ แต่ข้าเตรียมอาหารไว้เพียงพอสำหรับตัวข้าเท่านั้น ตั๊กแตนได้ยินดังนั้นก็เสียใจมากมันเรียนรู้ว่าการสนุกสนานในปัจจุบัน โดยไม่คิดถึงอนาคตนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ดี และตั้งแต่นั้นมาตั๊กแตนก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นสัตว์ที่ขยันหมั่นเพียรและรู้จักเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงขยันหมั่นเพียรและเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตอย่ามัวแต่สนุกสนาน โดยไม่คิดถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในวันข้างหน้า